ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบวันของมาดามยูนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แนวทางหุ้นรอบวันวันนี้นะคะ เริ่มกันที่นิเคอิ มาดามยูให้เด่นที่ แปด และ หก แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเก้า ชุดสามตัว สามแปดหก แนวทางหุ้นนิเคอิวันนี้เน้นที่ แปดสี่ แล้วก็ หกสี่ นะคะ ส่วนหุ้นจีนวันนี้เด่นที่ สาม และ สี่ ค่ะ สามศูนย์ สามสอง สามหก สามเจ็ด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปด ชุดสามตัว หนึ่งสามสี่ แนวทางหุ้นจีนวันนี้เน้นที่ สามหก แล้วก็ สี่หก นะคะ ส่วนหุ้นห้างเส็งวันนี้เด่นที่ แปด และ สาม ค่ะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดหก แปดเก้า สามศูนย์ สามสอง สามหก สามเก้า ชุดสามตัว แปดแปดสาม แนวทางหุ้นห้างเส็งวันนี้เน้นที่ แปดสอง แล้วก็ สามสอง นะคะ ส่วนไต้หวันและเกาหลีใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันค่ะ วันนี้เด่นที่ เจ็ด และ แปด นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดเก้า ชุดสามตัว เก้าเจ็ดแปด แนวทางหุ้นไต้หวันและเกาหลีวันนี้เน้นที่ เจ็ดสี่ แล้วก็ แปดสอง นะคะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ